วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน้าที่ของพวกเราต่อไปก็เหมือนกับทุกๆวัน นั่นก็คือ ก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด เมื่อวานวันก่อนพวกเราก็ได้ทราบแล้วนะว่า การบวชหรือการอุปสมบทในพุทธศาสนา นะ เป็นอย่างไรมุ่งหวังประโยชน์อะไรแล้วก็ แค่บวชก็ยังไม่ใช่ ความสำเร็จอย่างแท้จริงเพราะการบวชหรืออุปสมบทเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น นะผู้ที่มุ่งหวังนะเกาะชายผ้าเหลือง ลูกหลาน นะไปสวรรค์ ก็ต้อง ให้ความรู้ให้คำแนะนำกับลูกหลานด้วยว่า บวชเข้ามาแล้วถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ ก็จะเป็นอานิสงส์ให้นะหมู่ญาติ นะพ่อแม่ทั้งหลาย ได้มี ผลมีอานิสงส์นะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติดีนะตรงนั้นไป และแม้แต่ผู้อุปสมบทเองก็ได้รับอานิสงส์โดยตรงอยู่แล้ว นะดังนั้นก็จึงต้องทราบเป็นข้อมูลเอาไว้ ว่าการบวชหรืออุปสมบท มันเป็นจุดเริ่มต้น ให้เราได้เข้าใจนะเวลาบอกลูกบอกหลาน เพื่อที่จะ บวช ก็ต้องให้เขาได้ตั้งใจ จะกี่วันก็ตาม แม้กระทั่งวันเดียวพระผู้มีพระภาคก็ยังยกย่อง อย่างที่พระองค์กล่าวว่า บุคคลที่ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดมายังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง บุคคลใดไม่คลอนแคลนไม่งอนแง่นนะอยู่ในธรรมปัจจุบัน นะก็พึง รู้แจ้งในธรรมนั้นให้ ตลอด แล้วก็ พระองค์กล่าวผู้ที่มีความเพียรไม่เกียจคร้านตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ นั่นก็หมายความว่าแม้แค่คืนเดียวก็ยังได้ประโยชน์ และในการที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงผู้เจริญ สติปัฏฐานสี่พระองค์ก็กล่าวอยู่ว่า ถ้า ปฏิบัติได้อย่าง เต็มที่โอกาสที่จะสำเร็จภายในเจ็ดวันก็มีอยู่ หรือในบางพระสูตรพระผู้มีพระภาคกล่าวเลยว่า สอนเช้าตอนเย็นสำเร็จ สอนเย็นอีกวันหนึ่งก็สำเร็จ เห็นไหมว่าแค่เพียงวันเดียว ถ้าตั้งใจจริง โอกาสสำเร็จมันก็มีอยู่ ดังนั้นเรื่องจำนวนวันก็ส่วนหนึ่ง ความสำคัญอยู่ที่นะการตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นี่เด้อบอกเอาไว้ นะหมู่เจ้าจะได้บอกลูกบอกหลาน ลูกหลานผู้ใดว่าท่านได้บวช หรือพี่น้องไผสิบวชก็จะได้เออ ให้คิดจังซี่ให้พิจารณาจังซี่นะพ่อแม่จังได้บุญนำพี่น้องจังได้บุญนำ นะเดี๋ยวเรามาดูธรรมะของวันนี้กัน นะเป็นเรื่องเก่าเอามาอ่านใหม่ นะปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อสี่สิบสาม เล่มยี่สิบสองข้อสี่สิบสาม พระกันจำได้บ่พุทธองค์เพิ่นว่า คหบดีธรรมห้าประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือความมีอายุยืนความมีผิวพรรณงาม ความสุข ยศ และสวรรค์ นะธรรมห้าประการเหล่านี้แหละน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก แน่นอนผู้ใดบ่อยากอายุยืนผู้ใดบ่อยากผิวงาม ผู้ใดบ่อยากมีความสุข นะเป็นไปบ่ได้ ที่นี่พระพุทธองค์กล่าวต่อไปว่า คหบดีธรรมห้าประการอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกเหล่านี้ เราไม่ได้กล่าวว่า จะได้มาเพราะเหตุของการอ้อนวอน หรือได้มาเพราะเหตุแห่งการปรารถนา ถ้าธรรมห้าประการอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกเหล่านี้ จักได้มาเพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือได้มาเพราะเหตุแห่งการปรารถนาแล้ว ในโลกนี้ใครจะเสื่อมจากอะไรได้ ถือว่า ทุกคนขอได้ทุกคนขอเป็น นะทุกคนมีความปรารถนาที่อยากจะ ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะการขอ หรือได้มาเพราะความต้องการอย่างเดียว ทุกคนก็คง ร่ำรวยกันหมดนะสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็นก็คงได้มีได้เป็นกันหมด แต่สุดท้ายมันบ่แม่นเห็นบ่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการอ้อนวอนหรือ ตั้งความปรารถนาอย่างเดียว แค่ธรรมะก้อนนี้กับส่วนทางกับสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน แม่นเนาะ ปัจจุบันนี่ถ้าปรารถนาจะสำเร็จไปใส่ ไปบางนี้เด้อนะ ไปบางหันเด้อแม่นเนาะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะมันอยู่ที่การสร้างเหตุ เอ้า แต่อยากเป็นปลัดอบต.ทั้งสี่ คนอยากเป็นอยู่สิบคนนี่เอาแต่ว่าเทวดาสิซอยไป แสดงว่าบ่เกี่ยวตัวซั่น นี่เห็นว่าสิเลือกตั้งสทเดือนหน้านี่ แต่ละคนก็อยากเป็นสทเอาแต่ว่าคันไปขอกับเทวดาเทวดาสิซอยไป เอาเทวดาเอาเกณฑ์หยังมาตัดสินว่าสิซอย ผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่ เอาก็ขอคือกันปรารถนาคือกัน ทำไมบางคนได้เป็นสทบางคนคือบ่ได้ ให้เราเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคือกันผู้ใดผู้หนึ่งได้อีกผู้หนึ่งบ่ได้เอาย้อนอีหยัง นี่เด้ ถึงบอกว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการขอหรือการอ้อนวอน แม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาอยากจะสอบผ่าน ก็บ่ได้ไปขอได้ล่ะ ขอซื่อๆจะเทศขอสอบผ่านว่าเอา เป็นไปไม่ได้ จะไปบนโลดนะเป็นไปบ่ได้คันเจ้าพอทบทวนตำรับตำรา ให้มีความหูในหัวแน่ นะ นั่นแหละ ก็เหมือนมีโยมคนหนึ่งเด้ นะเพิ่นบอกว่า หมู่เพิ่นนี่ ลูกสอบได้ ก็เลยสิพาลูกไปแก้บนเพิ่นว่า อาตมาจึงแนะนำไปว่า ก่อนที่จะไปแก้บนนะพาลูกไปฉลองความสำเร็จ พาลูกไปฉลองถึง นะการให้รางวัล ความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามของลูกซะก่อน ว่าการที่เขาสอบผ่านนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความตั้งใจทุ่มเท นะของลูก บ่ได้เกี่ยวกับแม่ไปบนไซทั้งสิ้นนะ นี่แล้ว ปานนั้นเพิ่นก็เชื่อกัน แต่ก็บ่เป็นหยัง ความเชื่อของใครของเราแต่อย่างน้อยให้เราได้มี นะเหตุผลซะก่อนว่าเออ ในเมื่อ สอบผ่านเพราะการทุ่มเท ดังนั้นก่อนที่จะไปแก้บนก็มาฉลองมาให้รางวัลตอบแทนความเพียรพยายามของลูกซะก่อน นะก็เลยแนะนำเพิ่นไปจังซั่น อีกกรณีหนึ่งโยมอนิตตอนนี้เราเสียไปแล้ว เมื่อนั้นเราโทรมาเด้ เราว่า ข้างบ้านเรานี่ เบาหวานกำเริบแล้วเป็นลมเบิดสติ เพิ่นก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล ไปส่งโรงพยาบาลแล้วเพิ่นว่ามันก็ไปจุดธูป บนอยู่โรงพยาบาลให้ผู้ป่วยปลอดภัย พอผู้ป่วยฟื้นขึ้นมาเพิ่นก็เลยโทรมาบอกนี่แหละว่าเอาย้อนเพิ่นจุดธูปเพิ่นว่า อาตมาก็บ่เถียงเพิ่นดอกคิดในใจ ถ้ามั่นใจจังซั่นเจ้าแบกไปโรงพยาบาลเฮ็ดหยังเจ้าไปส่งโรงพยาบาลเฮ็ดหยัง เจ้าคือบ่ให้นอนอยู่เรือนแล้วเจ้าก็จุดธูปเอาก็พอแล้วเนาะ นี่เด้ ความย้อนแย้งมันมีอยู่ นะ เป็นลมหมดสติเอาไปส่งโรงพยาบาล พอฟื้นขึ้นมาไปยกคุณงามความดีให้ไผก็บ่ฮู้ ท่านที่สิไปขอบคุณหมอพยาบาลที่แพทย์เพิ่นดูแลเอาใจใส่แม่นเนาะ นี่ นี่แล้วเป็นมาแล้วเด้นี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนใกล้โตโทรมา คุยอย่างขากันมาแต่มาก็บ่เถียงดอก นะเพราะว่าคนเฮามันเปลี่ยนยากก็เลยบ่เป็นหยังเพิ่นเชื่อจังซั่นก็ปล่อยเพิ่นไป นะมันบ่แม่นมันทันได้ฮอดเวลา ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่า มันมีแบบนี้นะเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ด้วย เห็นไหมความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการขอหรือการอ้อนวอน นะ แต่ความสำเร็จมันอยู่ที่การ ลงมือกระทำ เหตุปัจจัยที่ถูกต้อง นะ อยากอายุยืนก็ต้องสร้างเหตุเพื่อความมีอายุยืน อยากมีผิวพรรณงามก็ต้องสร้างเหตุเพื่อความมีผิวพรรณงาม อยากมีความสุขก็ต้องสร้างเหตุเพื่อความสุข อยากมียศ อยากไปสวรรค์ก็ต้องสร้างเหตุเพื่อสิ่งนั้นๆจำได้บ่เหตุเพื่อความมีอายุยืนเหตุอย่างแน่ นี่ ทำตนเองให้สบายรู้ประมาณในความสบายบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย เที่ยวไปในเวลาที่เหมาะสมและก็ประพฤติเหมือนผม นี่ เหตุใดเราไป นี่เด้อยากอายุยืน อยากผิวพรรณงามทำอย่างไร ก็ต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ถูกว่ามากๆก็ไม่ขัดเคืองนะ ไม่แสดงความโกรธความไม่พอใจให้ปรากฏนี่เด้ อยากมียศเหตุจังไหน นะ ต้องไม่อิจฉาในลาภสักการะ การนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่นนี่ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุที่ทำให้เราเป็นผู้มียศมีอำนาจ เห็นว่า บ่แม่นว่า ขอแล้วมันสิได้แต่อยู่ที่การสร้างเหตุ อยากมีความสุขก็ต้องขยันทำบุญกุศลเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข ทั้งบุญอันเกิดจากการให้ทานหรือรักษาศีลแม้กระทั่งการภาวนา อยากไปสวรรค์ก็ต้องประพฤติกายวาจาใจที่ดีแล้วเราก็จะได้ไปสวรรค์ หรือรักษาศีลให้ดีก็เป็นเหตุปัจจัยให้เราได้ไปสวรรค์ นี่ละเห็นไหมอยากได้ อายุยืนก็สร้างเอา นะอยากมีผิวพรรณงามก็สร้างเอา อยากมียศอยากมีความสุขก็สร้างเอาโดยการสร้างเหตุ เมื่อเราสร้างเหตุที่ดีแล้วเดี๋ยวผลที่เราต้องการมันก็จะได้ จึงบอกพวกเราไปตั้งแต่ต้นว่าแค่ความปรารถนาหรือความต้องการ การขอ มันยังไม่พอที่จะทำให้เราสำเร็จได้ ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือกระทำ นี่เด้ หมู่เจ้าส่วนใหญ่เป็นชาวนา หมู่เจ้าอยากได้ข้าว ลองบ่ไปไถนาเบิง ลองบ่ไปหว่านข้าวบ่ไปเบิ่งน้ำเบิง นอนอยู่เฮียนก็จุดธูปบ่เด้ออ้าว ตื่นเช้ามาก็จุดอ้าวขอเด้อจังซั่นจังซี้ จะลองเบิ่งจะสิได้ข้าวกินบ่เจ้าก็บ่ได้ เห็นบ่ มันก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่แปลก คนส่วนใหญ่บ่ได้เอามาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ที่ว่าไม่โยนิโสมนสิการ ก็จึงไปเชื่อในสิ่งที่ มันบ่เป็นฐานะ สิ่งที่เราควรเชื่อคือ การสร้างเหตุนะการลงมือกระทำนั่นแหละจะส่งผลให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ นะก็หวังว่า สิเป็นประโยชน์นะให้พวก แต่ละคนเอาไปพินิจพิจารณากัน เพื่อให้ได้ฮู้ว่า ชีวิตของเราเมื่อเราปรารถนาสิ่งใดก็จงลงมือกระทำ นะแค่ขอแค่อ้อนวอนมันสำเร็จไม่ได้ แต่การที่เรามีความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเรื่องที่ดี มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง และจะดียิ่งขึ้นกว่านั้นคือลงมือกระทำด้วย อ้าวก็ประมาณนี้นะ แถมให้อีกหน่อยหนึ่ง เอาละนะสุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเรามาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลกมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทาตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจจรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนะทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสมาทาเทอปติวานาจิตโตยาถาทินังมหพลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ อากาศพระพร้อมกันครับ